โอ้ยรถหนักรถหนักขึ้นโอ้ยสวัสดีค่ะ แต่รถหนักทั้งนั้นเลยโอ้ ลงเขาช่วงบ่ายกันนะคะช่วงบ่ายวันนี้ไม่มืดไม่มืด ดูสิ ก็รถเล็กจะทยอยขึ้นนะคะ
โอ้ยมันก็ทิ้งตูดห่างๆกูหน่อยก็ได้ดอก คือติดดากแท้ละ ไอเราไม่ค่อยอยากปล่อยนะมันร้อนไม่ใช่อะไรหรอกถามว่าปล่อยไปได้ไหมมันไปได้ มันร้อนไง แล้วก็เลยอยากลงเกียร์สี่ไงลงเรื่อยๆไง ไอ้กระลังก็ติดตูดเอาติดตูดเอา อี เอาไม่อาจเซงตัวเถอะ เน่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 พอดหมดเลย นี่มันไม่ได้ติดอะไรหรอกติดรถพี่นี่แหละ ที่ลงช้าที่ขี้เกียจลงไป นั่นแหละดี พี่ลงเบาๆเรื่อยๆมันร้อนร้อนปะทะ แล้วเราวิ่งมาร้อนๆด้วย แล้วมาเจอ ถ้าถ้าเรามาร้อนๆอ่ะถ้าเราลงไวยิ่งไวอ่ะ ยิ่งจะร้อนเลยอันนี้บอกเลยยิ่งจะร้อนนะ เอ็งทำยังไงก็ได้เอ็งลงเขาเอ็งลงเรื่อยๆไม่ต้องรีบอะน็อตเอ็งลงเฉยอาดางทาเอ็งทายงานทำตุกๆเลย ปลอดภัยยืง เออเอ็งจบมามาพีอาราทางาทาโตสนจติ อาราเก่งก็เก่งโต ปลอดภัยตุ กระเดากระเดา
ใช้เกียร์ต่ำ อ่า ลงเรื่อยๆ
เรียกกระดาวกระดาวเตี้ยพิโยมโนเตเด้อน่ะก็หอบปัดเลยเด้อปรับตรอง เออ มันเอาไม่อยู่เลยนะมันลื่นเลยนะร้อนอ่ะแต่กระทะแดงแล้วอ่ะ อย่างน้อยๆเราก็เอาเกียร์ช่วยอ่ะ ยิงแค่เพลงเพราะว่าระวัง โกนเวรซีกบาลล่ะ แค่แค่ แค่เพลงพยายามตั้งเบรกเรื่อยๆอ่ะ หน้าฝนอ่ะตั้งเบรกลูกเรื่อยๆอ่ะ พี่ล็อกลูกลงเลยดิ พี่ล็อกลูกลงเลยดิ
ทำอะไรกัน เหมือนเจาะ
ฝนตกอ่ะ
เจาะบาดาลเลย หินข้างทางก็
ไม่ใช่ไรอยู่บนเขาโต อี
อืม นี่ก็รถหนัก
ของพี่ของพี่ของพี่อยู่บนเขา อี ไป เลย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  ลงเขาไม่ค่อยเท่าไรหรอก อย่าให้จรวดทางเรียบนะ จรวดทางเรียบถ้าทางเรียบเมื่อไหร่นะมึงเอ้ยบินเลยแหละ เออ ฮะ ต้นหมวก
สุดเขาแล้วค่ะอ่ะ
เออ
วันนี้ก็
จะไม่ลั่นยังไงแต่หกปากโถ
ไม่มีอะไรนะคะ วันนั้นมาเราเจอรถเล็กกำลังสวนขึ้นเนาะ แบบเหมือนรีบมากอะ
โอ้รอบก่อนเจอแจ็คพอตครับ รอบก่อนกำลังลงมาเลยผมต้องหยุดนิ่งอ่ะ รอบที่แล้วอ่ะ รอบที่แล้วลงมาปุ๊บ รถสวนขึ้น ผมต้องจอดอ่ะรถพ่วงต้องจอดอ่ะเอาไม่อยู่เลยอ่ะรอบนั้นอ่ะต้องล็อก ต้องล็อกแบบอยู่นิ่งเลยวันนั้นอ่ะโอ้ยคนแซงขึ้นไปวันนั้น ทั้งรถเล็กทั้งรถใหญ่ขึ้นสวนเลนมาสองเลนเลยตีคู่กันขึ้นมาเลยเป็นแถวเลย ต้องเบรกอ่ะ กลางคืนด้วยอ่ะ บีบแต่จนแบบอาดล็อก พี่จอดนิ่งเลย จอดอยู่นิ่งเลยแล้วเปิดลำโพงได้แล้วตาเลยเร็ว รถพี่ส่งเกียร์ห้ามาด้วยนะตอนคืนเนาะ ส่งเกียร์ห้ามาลงมาตรง พานเรกนั่นแหละ โอ้ยังยับเลย เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เล่มฉบัง ใครจะ ใครย้ายเล่มฉบังไปตรงไหนวะ อยู่ไกลวะ โอ้ เนี่ยต้องจับไหมเนี่ยไม่งั้นมันกระโดด หนึ่งหนึ่งถ้าอย่างนี้มันก็โอ้จุก นี่ก็ใส่เข็มขัด ด้วยนะโอ้ เออนี่ก็ใส่ด้วยนะ ใส่อยู่เข็มขัด หวานเจี๊ยบ ตรึมมาแล้วก็ตรึมตรึม
<laughs> พูดอยู่คนเดียว
เออ จะให้พูดกับใครโต เองไม่ยอมพูดกับเขาเนาะ
เบื่อไง
เบื่ออะไรกันนักกันหนามาขับมา
ก็เบื่อตัวเอง
มาขับเองเลยมา
ไปแหลมฉบังค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า